ที จี เอ็ม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะท่านกำลังรับชมรายการ เอส เอ Game นะ วันนี้ก็ผมก็อยู่เกม Minecraft นะวันนี้ผมจะมาสอนเสกยักษ์นะซอมบี้ยักษ์นะ นะครับ หรือ หรือหรืออะไรนี่แหละครับภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่านี้นะผมอ่านไม่ออกผมอ่านออกแล้วผมลืมนะ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนเสกเสกง่ายนะโคตรง่ายเลยครับคลิปนี้ก็สั้นสั้นนะโคตรสั้นเลยนะ โอเคครับไม่ ไม่เออรีโลนะมาเนี้ย มาดูกันเลยนะ นี่ครับ summon เขียนไป summon summon อะไรไม่รู้ summon ซอมบี้ยักษ์เออ summon อันเนี้ย ครับประมาณนี้ กด summon เสร็จมันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ เรียกก็มีประมาณหนึ่งร้อยนะ นะมีประมาณหนึ่งร้อยนะ เสกง่ายๆนะ สำหรับใครที่รู้อยู่แล้วก็เออ ก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้หรือดูก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็เอาไปทำกันได้นะ เอาไปเสกกันได้เสกเล่นก็ได้แกล้งเพื่อนก็ได้นะโอเคนะสำหรับรายการนี้ก็ขอขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วอีกอย่างนะครับถ้า ถ้าใครชอบกดไลค์นะ ถ้าใครชอบมากๆก็กด subscribe นะแต่ถ้าใครไม่ชอบกด dislike นะแต่ถ้าใครไม่ชอบไม่ชอบนะ บอกผมไม่ปิดช่องไปเลยนะประมาณนี้นะเลยนะก็เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย